เราต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้นะคะว่ากันด้วยเรื่องของเดือนแห่งความรักเนี่ยความรักรักใครสักคนมันก็ต้องมาคู่กับความรับผิดชอบนะคะรับผิดชอบทั้งคู่นอนของเรา
ค่ะ
อืม
นะคะเรื่องของโรคติดต่อเอ่ยเรื่องของการป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์หรืออะไรก็แล้วแต่วิธีที่ง่ายที่สุดในการรักแบบมีความรับผิดชอบนั่นก็คือสวมถุงยางอนามัยนะคะ
อ๋อ อืม
ครับ
และเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าไม่ต้องอายเรื่องของถุงยางอนามัยตอนนี้เนี่ยใครก็ตามที่มีสิทธิบัตรทองคุณสามารถที่จะไปเข้าสิทธิรับถุงยางอนามัยฟรีได้นะคะในแอปเป๋าตังค์แล้วคุณเลือกได้เลยคุณสะดวกที่จะไปรับที่ไหนจะเป็นสถานพยาบาลใกล้บ้านหรือว่าเป็นร้านขายยาก็ได้คุณผู้ชมเราก็ไปสำรวจกันคุณผู้ชมคะในพื้นที่ร้านขายยาบางบอนห้าเภสัชเขตบางบอนนะคะ
อืม
ก็เริ่มมีผู้มารับบริการเป็นผู้ที่มีสิทธิบัตรทองเนี่ยได้เข้าแอปเป๋าตังกดจองสิทธิกันมาแล้วพอมาถึงก็เอาง่ายๆสแกน คิว อาร์ Code จากหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่ร้านยาร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านยาคุณภาพที่เข้าร่วมโครงการกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เภสัชกรก็บอกว่าประชาชนโอ้ตอบรับดีค่ะคาดว่าช่วงเย็นหลังเลิกงานเนี่ยจะมีประชาชนมาใช้สิทธิรับถุงยางอนามัยกันมากขึ้นทุกวัยโดยเฉพาะวัยทำงานและวัยรุ่นนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีอยู่ท่านหนึ่งเป็นคุณลุงอายุหกสิบสองปีคุณลุงบอกว่าอย่ามาเรียกฉันลุงนะ
ครับ ครับ
<laughs> อายุหกสิบสองขอเป็นพี่หรือเป็นคุณอาได้ไหมอะค่ะแซวเล่นๆนะคะก็ไปใช้สิทธิรับถุงยางอนามัยก็บอกว่าสมัยนี้การซื้อหรือว่าการรับถุงยางอนามัยฟรีมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
<chuckles> อา
อืม
ช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่สำคัญก็คือช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อมอีกด้วยนะคะแล้วแล้วแกยังฝากบอกมาอีกด้วยนะว่าแบบอายุมันเป็นเพียงตัวเลขเนี่ยผมยังเตะปิ๊บดังอยู่นะอ่ะฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ครับ
ไม่ต้องอายหมอ มาได้เลย
มันเป็นเรื่องปกติ
เรื่องปกติ แค่มาทำอะไรเราก็เรียกก็เรียกอะไรเรียกทำทำฟาร์มทำบันแอปกระเป๋าตังค์
ทำผ่านแอปอ่ะ อ่า
เพื่อสุขภาพ
อ่า
เพื่อสุขภาพของเราเอง
อ่ะ
ไม่ต้องอายหมอ
อย่าลืมนะคะอันนี้เนี่ยเฉพาะคนที่มีสิทธิบัตรทอง
มาได้เลย
อ๋อ
นะถึงจะสามารถที่จะไปรับสิทธิกันได้
เนี่ย ก็ว่าทำไมเมื่อกี้กดเข้าไปแล้วไม่เจอ
นะดิฉันก็เห็นอยู่คุณเปิดเช็คเปิดเช็คเพราะว่าคุณไม่ได้รับสิทธิบัตรทองไงเออใครที่ได้รับสิทธิบัตรทองอ่ะถึงได้สิทธินะคะคุณผู้ชมสปสช.เขาก็เปิดให้ประชาชนอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีสิทธิบัตรทองหรือสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยรับถุงยางอนามัยได้ฟรีลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังกดเลือกกระเป๋าสุขภาพค่ะคุณผู้ชมก็จะมีทั้งยาคุมกำเนิดมีถุงยางอนามัยนะคะจากนั้นเนี่ยให้เลือกหน่วยบริการก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมคะมีทั้งโรงพยาบาลก็ไปที่แผนกสูตินรีเวชหรือว่าเลือกคลินิกก็ได้หรือจะไปร้านขายยาใกล้บ้านเราที่เขาเข้าร่วมโครงการก็ได้เช่นเดียวกัน
เออ ค่ะ อืม นั่นหมายความว่าก็จะมีประโยชน์ทั้งคนที่มีสมาร์ทโฟนกับอีกกลุ่มหนึ่งแม้จะไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไปรับได้เหมือนกัน
ครับ
ใช่นะคะก็
เออสะดวกดี
นั่นแหละ อย่างที่บอกไปที่มันใกล้บ้านที่สุดอะไรอย่างเงี้ยที่มันสะดวกนะคะ
เออ ค่ะ
พอจองสิทธิสำเร็จกันไปแล้วเนี่ยรับถุงยางอนามัยได้ในวันที่จองสิทธิ์นะคะ รับได้ตั้งครั้งละ สิบ ชิ้นน่ะต่อคนต่อสัปดาห์นะคะ
อืม
รวมๆแล้วเนี่ยก็ไม่เกิน ห้าสิบสอง ครั้งต่อปี เริ่มตั้งแต่เอ่อก็คือวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เมื่อวานเป็นต้นไป
อา
เออ
คือคิดง่ายๆเอาเดือนแห่งความรักอย่างนี้เนาะ
ครับ
ๆค่ะ
ในกรณีที่ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนใช้บัตรประชาชนเนี่ยไปรับถุงยางอนามัยได้
ทีนี้อยากรู้เหมือนกัน
ค่ะ
มันจะมีแค่ไซซ์เดียวหรือเปล่า เพราะว่า โอ้โฮ คนนะ มันก็ นะ บางคนน่ะเออ
เออเราก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะแบบเป็นมาตรฐานหรือดิฉันก็ไม่รู้นะว่าผู้ชายเขายังไง
<laughs> แหม่แหม่ คุณทำหน้าตา innocent มากเลยนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริงๆ
เขาบอกว่ามีทุกขนาดจะอะไรนะ
เออ
สี่สิบสอง
อ๋อ
ห้าสิบหก เอ่อ สี่อะไร สี่สิบเก้า อะไรเนี่ย
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
มา
นี่ไงอ
เออเออนี่ไง
หมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยขนาด
าเขาบอกมี มีทั้งหมด สี่ ขนาดให้เลือกไง
อ๋
เออ
เออ
อเออละเอียดขนาดนั้นเลยนะเราเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งเราเป็นผู้หญิงสองเราไม่ได้มีสิทธิบัตรทองไงเราก็ไม่ได้เข้าไปสำรวจในแอปว่าเอ้ยมีมีตัวเลือกยังไงก็ถือว่าดีมากเลยนะนำมาให้เห็นกันแบบนี้
<laughs> อ๋ออาๆ ๆ ๆ
อืม
อาฟัง
นะคะจะได้แบบ
ใช่
ฟังเสียงเภสัชกันหน่อยไหม
เรียนรู้กันไว้ก่อน อ่ะฟังเสียงหน่อยค่ะ
ครับ
บริการนี้นะครับเป็นการแจกถุงยางอนามัยเนาะทีเนี้ยไม่ อ่าถ้ามองถึงเรื่องสังคมทั่วไปอะครับเราไม่ต้องไปอายนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องป้องกันตัวเองเราอยู่แล้ว นอกจากการป้องกันตัวเองแล้วเนี่ยเรายังป้องกันโรคไปยังคนอื่นได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องอายสามารถเข้ารับบริการได้เรื่อยๆเลยครับ
อ่ะก็ใครที่มีสิทธิบัตรทองใช่ไหม
อืม
เข้าไปลงทะเบียนแล้วก็ไปเลือกรับบริการที่สถานพยาบาลใกล้บ้านหรือว่าสปสช.อย่างเงี้ยก็
ค่ะ
อืม
ไปขอบริการได้เนี่ยนะครับคุณผู้
ค่ะ
อ่านอกจากจะไม่อายแล้วนะขอชื่นชมด้วยถือว่าคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบต่อคู่รักแล้วก็ความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะ
ชม ครับ ถูก ครับ